สวัสดีทุกคนนะคะพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับมูลนิธิภาษาดัตช์นะคะดิฉันกฤษณารอดนิดนะคะ วันนี้นะคะดิฉันขึ้นหัวข้อคลิปนี้ว่าอะไรคะ10 คำกริยาที่ ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะดิฉันพยายามทำเวลามากนะคะ ดิฉันว่า อันดับหนึ่งเลยนะคะจากประสบการณ์คิดว่าอยู่ที่นี่14 ปี 15 ปีอะไรก็ช่าง ดิฉันคิดว่าคำว่า zijn ใช้เยอะมากๆในชีวิตประจำวัน zijn นะคะก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเป็นอยู่คือนะคะ วันนี้ดิฉันจะมายกประโยคนะคะดิฉันจะไม่อธิบายยาวเพราะว่าคลิปมันจะยาวแต่ฉันจะมาหัวใจก็คือวันนี้10 คำที่10 คำกริยาที่ เราจะได้ยินเกือบทุกวันนะ ในชีวิตประจำวันไม่ใช่เกือบทุกวันคือทุกวันเราจะได้ยิน10 คำนี้นะคะ1นะคะคำว่า zijn นะยกตัวอย่างเช่น Ik ben een student นะคะก็คือฉันเป็นนักเรียนคนหนึ่งนะคะ Twee hebben นะคะ hebben ที่แปลว่ามีนะคะ เช่น ตัวอย่างประโยคนะคะดิฉันสามารถเขียนได้เยอะมากนะ Ik heb een hond, ik heb een tas, ik heb een auto อะไรก็ช่างแต่ว่าวันนี้ดิฉันขอเขียนหนึ่งประโยคนะคะว่า Ik heb een boek นะคะฉันมีหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ Drie นะคะ doen นะคะ doen ที่แปลว่าทำ นะคะ ก็คือ ประโยคตัวอย่างของดิฉันก็คือ doe mijn huiswerk นะคะ huiswerk ก็คือการบ้านนะคะก็คือฉันทำการบ้าน นะคะคำว่า zeggen สี่นะคะ vier zeggen ik zeg hallo นะคะก็คือฉันพูดว่าฉันทักสวัสดีค่ะอะไรแบบนี้นะคะ zeggen นะคะ ik zeg hallo นะคะ Vijf komen นะคะ ประโยคตัวอย่างก็คือ ik kom naar school นะคะฉันมาโรงเรียนนะคะหรือเราจะว่า ik ga naar school ก็ได้นะคะ ik kom naar school ก็ได้นะคะ ฉันมาโรงเรียนนะคะ Zes คำว่า gaan gaan นี่ใช้เกือบทุกวันใช้ทุกวันเลยนะคะ gaan นะคะก็คือ ik vorm ก็คือ ga นะคะ ik ตัวอย่างประโยคก็คือ ik ga naar huis นะคะ ไม่ยากเลยนะคะแต่ว่าดิฉันว่า10ประโยควันนี้นะคะ10คำกริยานี้ดิฉันอยากแนะนำว่าทุกคนต้องไปฝึกเป็นกริยา3ช่องให้ได้นะคะเพราะว่าเราจะ ใช้บ่อยนะ Zeven นะคะคำว่า maken นะ maken ก็คือทำนะคะ ตัวอย่างประโยคดิฉันก็ยกว่า ik maak een taart นะคะฉันทำเค้กนะคะ คำว่า acht นะคะ คำว่า nemen นะคะก็คือ nemen ก็คือ แปลว่า นำพาไปหรือว่า nemen ก็คือ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ นำไปนะนำพานำไปอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คือหยิบจับด้วยนะคะบางที ตัวอย่างประโยคก็จะเป็น ik neem een hapje นะคะ ik neem een hapje ก็คือเหมือนก็ ฉันหยิบฉันจับ snack นะคะก็คืออาหารว่างหนึ่ง hapje ก็คือ een หนึ่งคำ <laughs> อะไรแบบนั้นนะคะ10นะคะอ๋อ negen นะคะ negen krijgen นะคะ krijgen ก็คือแปลว่าได้รับนะคะได้รับก็คือ ik krijg een cadeau นะคะก็คือ ik krijg een cadeau ก็คือ ฉันได้รับของขวัญนะคะ ใกล้วันแม่แล้วนะคะใกล้วัน Moederdag ของเมืองไทยแล้วดิฉันว่าของขวัญรออยู่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> หลายคนคิดของขวัญเลยนะคะ1ชิ้นนะคะปีละครั้งต้องขอสามีใช่ไหมคะ10นะคะคำว่า zien นะคะ คำว่า zien นะคะ เยอะมาก ik zie een auto ik zie je later หรือว่า ถ้าเป็น verleden tijd เราก็ ik zag een auto นะ ik zie een auto ฉันนั่งอยู่แบบนี้ฉันก็เห็นรถหนึ่งคันนะ ik zie een auto แต่ว่าประโยคตัวอย่างดิฉันจะเขียนว่า ik zie je later เดี๋ยวเราเจอกันนะคะสักครู่อะไรแบบนี้นะคะโอเคนะคะสำหรับ 10 คำกริยาดิฉันวันนี้ดิฉัน พูดเร็วมากเลยนะคะที่ก็ทวนอีกนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่ชินกับคนสุราษฎร์พูดรัวๆนะคะ1นะคะ10 คำกริยาที่ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะที่สุดก็คือ1นะคะคำว่า zijn นะคะที่แปลว่าเป็นอยู่คือ twee hebben ที่แปลว่ามี drie doen ที่แปลว่าทำ vier zeggen ที่แปลว่าพูดนะคะแล้วก็5 komen ที่แปลว่ามา zes gaan ที่แปลว่าไปนะคะ zeven ที่แปลว่า zeven คือ maken นะคะที่แปลว่าทำ acht nemen ที่แปลว่านำพาหยิบจับอะไรแบบนี้นะคะ Negen krijgen ที่แปลว่าได้รับนะคะ Zien zien ที่แปลว่าเห็นนะคะพยายามทำคลิปให้สั้นที่สุดนะคะแล้วก็คิดว่าดิฉันให้กำลังใจทุกคนนะคะวันนี้มีนักเรียนโทรมาจากเมืองไทยนะคะจากที่นี่ติดต่อมาดิฉันก็คิวแน่นมากนะคะ แต่จะพยายามเอาความรู้นะคะที่ตัวเองมีแชร์มากที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้ดิฉันก็ ต้อง goodbye แล้วก็ fijne dag allemaal นะคะ Tot volgende keer นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ